แฮมแฮมแฮมวันนี้ไปพลาดแล้วเฮ้ยมีระบบใหม่ party code ด้วยเท่ว่ะเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเช็คก่อน มันมาจริงแล้วใช่ไหม อ้าว เฮ้ย เฮ้ยดรีฟ
Match found.
เฮ้ยได้ map ใหม่เลยเหรอถามจริงดวงดีเกินดวงดีเกิน เฮ้ยเอาดี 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 กูถามจริงแล้วคือถ้าแล้วคือถ้าอันนี้มันไม่ได้
Match found.
map ใหม่ล่ะ แล้วเออโอเคเขายังคุยกันได้หน่อยเฮ้ย map สวยจัดยังมุกนี้ไม่เล่นไม่ได้เฮ้ยเอาดี เฮ้ยกางเกงช้าง เฮ้ยมีทุเรียนด้วย หมูชิ้นเนื้อสี่สิบห้า แพงจังอะ
Kill them.
โอ้ยพูดแต่แบบ map detail แบบโคตรไทยอ่ะ เอาดี ของดีจริง ตรงตรงกลางแบบนัวจัด ฮะอยากขึ้นสลิงอ่ะอยากขึ้นสลิงอยากปีนสลิง อยากปีนสลิง ฮู้ เอ้า
Three.
มาดิ เฮ้ย อยากปีนสลิงอยากปีนสลิง
うるせえんだよ。
อยากปีนสลิง ขอปีนสลิงก่อน เอ้าเฮ้ยเฮ้ยเอ้าเฮ้ยมันไหลอย่างงี้ได้เลยเหรอ ครับอุ้ยมันดิอย่างเงี้ยเอ้าเฮ้ยเฮ้ย ฮึบฮึบฮึบ ดีคอย
Got three.
เฮ้ยนุกว่ะต้องเล่น
Making cover. Ouch. It's you and me.
อ่าฮ่า เอ้ย
สวัสดีจ้าหลานๆ ย่าน่ะจะบอกว่าในตลาดนั้นมีของขายมากมายเลยนะ แต่มีอย่างหนึ่งที่ในตลาดไม่มีขายแหมถูกแล้ว วาโลพอยต์ราคาถูกยังไงล่ะ ก็ต้อง Golden Termgame ทำไมเสียงยายมันเห่ยเรื่อยๆวะเฮ้ย เอ้าทำไมไม่ตัดโฆษณาตัดดีตัดตัด
ร้าน Golden เติมเกม เติมเกมราคาประหยัด เติมได้เติมดี เติมไม่มีอั้น ใหม่ บริการเติมเกมผ่านเว็บไซต์ Golden เติมเกม เพียงแค่ยืนยันตัวตนด้วยเบอร์โทรศัพท์และอีเมล เติมง่ายเติมดี ใช้เพียง Riot ไอ ดี ในการเติม หากสนใจแอดไลน์ แอด Golden เติมเกม อย่าลืมแอดข้างหน้าด้วยล่ะ สามารถติดตามข่าวสารและโปรโมชั่นดีๆได้ที่ Facebook Golden เติมเกม นอกจาก Valorant แล้วเขายังมีเกมอื่นให้เลือกเติมได้อีกมากมาย และอย่าลืมกดที่ลิงก์ใต้คลิปเพื่อเป็นการสนับสนุนผมในทางอ้อมด้วยนะครับ ตรงกลางนี่เล่นมันอยู่นะผมว่า
Anyone else? My ult's ready.
เฮ้ย
I'm back.
เฮ้ย ของเรา มันเล่นไอโซ่นี่หว่า
My ult is ready.
โอ้ย
Back off.
เชี่ยไอโซ่แม่งแบกจัดยิงไปสามสิบแปดตัว กูก็เอาจัดตายไปยี่สิบสี่ตัว ฮ่าฮ่าและคิวสุดท้ายเป็นของฉัน <laughs> ดริฟ ตรงนี้มีป้าย เขียนว่า อะไรไม่รู้ น่าจะต้องดูไกลเชี่ยแม่งอ่านไม่ออกว่ะ ไกลขนาดนี้แหละ ตรงนี้มีพญานาค เฮ้ยอย่างนี้ลอยกระทงได้ดิอ้า อ้าวเฮ้ยเซเว่น เข้าได้ปะเนี่ย อันนี้นะครับเป็นเรือ เรือข้ามฟาก เฟอร์รี่ Have a nice trip ยินดีต้อนรับ Welcome to Cambodia ไม่ใช่ แล้วรู้เลยว่าเป็นประเทศไทยมีสายไฟครับเฮ้ยมีเป็นร้านอาหารด้วย เสื้อลายดอกกางเกงช้าง บริการเรือนำเที่ยว ตรงนู้นคืออะไรเดี๋ยวเขาบินไปดู ก๋วยเตี๋ยวเรือพิเศษ ห้าสิบบาท ธรรมดา สี่สิบบาท เส้นใหญ่เส้นเล็กหมี่ขาว บะหมี่ อ๋อก๋วยเตี๋ยวเรือ เฮ้ยปลาแม่งมีชีวิตชีวามากเลยอะ เดี๋ยวเราลองไปดูตรงนู้นดีกว่า ว่าแบบมีอะไร เอ้า ไม่มีอะไรเลย โอ้จบแล้วไม่มีอะไรเลยเลิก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  เอ้า เฮ้ย เอ้า ฮะ เอ้าอะไรวะเนี่ย เออ อ่าเรียบร้อยครับค้างมาแล้ว ครับก็แมปใหม่เป็นแมปที่สวยดีนะครับ อย่าลืมเข้ามาเล่นกันเยอะๆนะครับ แมปตลาดน้ำประเทศไทยนะครับก็เอ่อครับผมสวยดีครับเยี่ยมจวด yeah ซับ yeah